และแล้วสคูลบัสอัจฉริยะก็ประกอบเสร็จสมบูรณ์
ผมชื่อกัปตันปูปู การปกป้องเด็กๆเป็นหน้าที่หนึ่งเดียวของผม แค่กดที่เครื่องหมายปูปู ผมก็จะมาช่วยแก้ไขปัญหา ตั้งแต่นี้ไป ผมจะคอยอยู่เคียงข้างเด็กๆโรงเรียนอนุบาลซันชายฟอเรสต์ปูนปูน
ปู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  ปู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 
สกูบัสร้อยร่าง
ไปโรงเรียนกัน ทุกสิ่งล้วนวิเศษ ในโลกใบนี้ฉันพร้อมปกป้องเธอรถโรงเรียนจะช่วยเหลืออย่างกล้าหาญ หัวหน้าสถานีดับเพลิง เจอคนไม่ดีก็ไม่เป็นไร นายอำเภอไฟ นายเป็นกัปตันผู้กล้าหาญ เป็นกัปตันเรือ เป็นกัปตันสุดเท่ เป็นกัปตันเครื่องบิน เป็นคุณหมอที่แสนใจดี ปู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 รีบมาเร็วไว ได้โปรดมาหาฉันในทันที ความคุ้มครองของเธอตลอดทาง เราจะเดินอย่างกล้าหาญ เติบโตอย่างมีความสุข ปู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  ปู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 
ตอนที่ห้า รูปปั้นหินที่หายไป
วันนี้เรามาดูสิว่าปูปู่และเพื่อนเจอกับเรื่องอะไรบ้าง
อรุณสวัสดิ์นะเด็กๆ
ปูปูอรุณสวัสดิ์
ทุกคนขึ้นรถเถอะปูนปูน
เย้ ไปไป นั่งดีๆนะออกเดินทางแล้ว
ทุกคนพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
สกูบัสปูปูเดินทางอย่างปลอดภัยปูนปูน
อืม เด็กๆทุกคนจ้ะเดี๋ยวเราจะเข้างานนิทรรศการ ทุกคนเปิดสมุดภาพดูก่อนได้นะ
ได้
โอเคค่ะ
<laughs>
เอ๊ะ โดบี้ เราดูนี่สิ
อ๋อ
เห็นแล้วตลกจังเลยเนาะ
แคนดี้ ดูอันนี้สิ เหมือนกับลูกมะม่วงเลย
เอ๊ะ จริงด้วยแฮะ เหมือนมนุษย์มะม่วง
ดูสิ ว้าว ว้าว นี่ดอกไม้อะไรเหรอ สีสดใสจังเลย ฉันชอบดอกไม้ดอกนี้แล้วล่ะสิ
สกูบัสปูปูมาถึงอย่างปลอดภัยปูนปูน
เด็กๆทุกคนเตรียมตัวลงรถนะจ๊ะ
ทราบแล้วครับคุณครูแซนดี้
ทราบแล้วค่ะมาดามแซนดี้
<laughs> ค่อยๆเดินนะไม่ต้องรีบ
วันนี้ขอให้ทุกคนสนุกสนาน ฉันคิดถึงฟองสบู่ของฉันแล้วสิ งั้นฉันกลับก่อนนะปูนปูน
โอ้
โอ้โห
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณนะ
ไว้เจอกันใหม่นะเด็กๆ
แล้วเจอกันนะ
อ๋อพวกเขามากันแล้ว
ว้า ว
ว้าว
สวัสดีทุกคน ฉันชื่อเดวิด
สวัสดีค่ะ
ส่วนเขาชื่อแอนดี้ เขาจะเป็นไกด์นำทุกคนเข้าชมนิทรรศการ เออ มามา
แอนดี้
รูปปั้นของที่นี่เน้นปั้นเป็นรูปคน แต่มีสิ่งของอย่างหนึ่งที่พิเศษมากเลยนะ
ว้า ว
ฮะ
ฉันหาเจอแล้ว ว้าว ว้าว เหมือนดอกไม้ของจริงเลยเนอะ
โอ้
ฉันชอบอันนี้ที่สุดเลย
ซี่ซี่รสนิยมดีมาก นี่คือดอกไม้แห่งความซื่อสัตย์
ดอกไม้แห่งความซื่อสัตย์
โอ้ นี่รูปปั้นมนุษย์มะม่วง ทุกคนรีบมาดูทางนี้เร็ว
ฮะ ไปดู
รูปปั้นมนุษย์มะม่วงที่เห็นเมื่อกี้นี่ ว้าว อาหาพึ่งนี่นา เอ๊ะรีบไปสิรีบบินไปนะเออไม่นะ เฮ้ยทำแตกแล้วทำยังไงดีล่ะ อืม อืมงั้นซ่อนไว้ก่อนดีกว่า อืม เอาเถอะนะ
รูปปั้นกลมดิกแบบนี้ก็น่าสนใจนะกำลังนั่งอ่านหนังสืออย่างตั้งใจ มีความหมายดี เอาละตอนนี้ก็ชมเสร็จแล้ว บอกได้ไหมว่าชอบรูปปั้นอันไหนกันบ้าง
คุณครูแซนดี้ ผมชอบอันนั้น รูปปั้นที่คล้ายลูกมะม่วง
คุณครูแซนดี้
ฮะ
หนูชอบดอกไม้แห่งความซื่อสัตย์
ฮะ แล้วดอกไม้ล่ะ หายไปไหนแล้ว หายไปไหนเนี่ย
ฮะ
เอ๊ะ
ฮะ ฮะ ฮะหายไปแล้ว มันหายไป
แล้วไปไหนอะ
หายไปแล้วแล้วจะทำไงดี
แย่แล้ว
คุณแอนดี้คะใจเย็นๆก่อน พวกเราทุกคนช่วยกันหาได้ค่ะ
ที่จริง ดอกไม้ดอกนั้นน่ะหนูเป็นคน
หรือว่ามีคนขโมยไป
ฮะ
หัวขโมยหยิบไปแน่ๆ
ไม่ ฉันไม่ได้ตั้งใจสักกันหน่อย ฉันจะเอาเศษซากไปซ่อนเดี๋ยวนี้ เอ๊ะเฮ้ย เรียบร้อย
ฮ่า เฮ้ยฉันมาแล้ว
ปูปู รูปปั้นดอกไม้แห่งความซื่อสัตย์ในงานนิทรรศการหายไปซะแล้ว พวกเราหาจนทั่วสวนแล้ว แต่ว่าไม่เจอเลย อยากให้นายช่วยนะ
เข้าใจแล้ว สคูบัสปูปู เริ่มภารกิจปูนปูน
สิ่งที่ทำพร้อมให้เครื่องเปลี่ยนร่างนาโน GOGOBUS ปูปูเปลี่ยนร่างได้
ดอกไม้แห่งความซื่อสัตย์หายไปแล้ว สิ่งของสูญหาย เราควรเลือกโหมด รถตำรวจ ปูปูแปลงร่าง ตำรวจปูปูปฏิบัติการ
คุณแอนดี้ไม่ต้องเศร้าเราต้องหาเจอแน่
ตำรวจปูปูมาแล้ว ตำรวจปูปูมาถึงจุดเกิดเหตุแล้วปูนปูน
ฮะตำรวจปูปู
เออปูปูรูปปั้นดอกไม้หายไป
ฮะ
ตำรวจปูปูช่วยสืบหาให้เราด้วยเถอะ
ผมจะจัดการเองตำรวจปูปูออกสืบหาแล้วปูนปูน รูปปั้นดอกไม้หายไปเหรอไม่เป็นไรวางใจได้
โอ้
เครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะทำงาน รอยเท้าค่อนข้างมากยากที่จะแยกแยะ เอ๊ะบนแท่นตรงนั้นมีผงหินปูนกระจายเต็มไปหมด ฉันสามารถตามจับหัวขโมยได้จากผงหินปูนพวกนั้นปูนปูน
โป๊โปเรารีบตามจับหัว
ฮะ
อืม
ขโมยกันเถอะ
อืมเครื่องติดตามตำแหน่งค้นหาเป้าหมายปูนปูน ตรงนี้ตรวจจับแล้วไม่พบ เออ ได้เบาะแสแล้วปูนปูน ฮะบาลลี่ ดูจากการวิเคราะห์บนตัวบาลลี่มีผงปูนขาวของรูปปั้นดอกไม้อยู่จริงๆด้วยอ่ะ
บัลลี่ ขโมยของไม่ดีเลยนะคืนดอกไม้แห่งความซื่อสัตย์มาซะ
ฮะบาลลี่รอด้วยสิปูนปูน
บัลลี่
บาลลี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฮะอ้า เออ อุ้ย ว่าไม่นะ เออ เออ บาลลี่หยุดวิ่งเดี๋ยวนี้เลยอย่าวิ่งหนีนะเฮ้ยฮะอะ นี่มันเศษดอกไม้แห่งความซื่อสัตย์นี่นะ
ทำไมอยู่ที่นี่ได้ล่ะบัลลี่นายทำรูปปั้นดอกไม้แตกเหรอ
ฮะ ชี่ชี่เหรอ หรือจะเกี่ยวข้องกับชี่ชี่นะ
ความจริงก็เป็นแบบนี้ค่ะเออคุณเดวิดคะขอโทษจริงๆนะคะ
คุณอา
อาเดวิดขอโทษด้วยนะคะ
กระรอกของเราทำรูปปั้นดอกไม้แตกเองขอโทษด้วยนะคะ
เด็กๆที่น่ารักเคยฟังเรื่องดอกไม้แห่งความซื่อสัตย์ไหม
ไม่เคยฟัง
มันเป็นนิทานที่สนุกมากๆเรื่องหนึ่งเนิ่นนานมาแล้วราชินีองค์หนึ่งได้แบ่งเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ที่งอกไม่ได้ให้ธิดาทั้งสี่องค์โดยนัดหมายกันว่าอีกหนึ่งปีใครปลูกดอกไม้ได้สวยที่สุดคนนั้นจะได้ครอบครองบัลลังก์
เมล็ดที่งอกไม่ได้จะโตเป็นดอกไม้ได้ยังไงกันล่ะ
อืม อีกหนึ่งปีต่อมาธิดาสามองค์นำดอกไม้ที่ออกดอกสวยงามมาถวายให้แก่ราชินีแต่มีเพียงธิดาองค์เล็กที่ถือกระถางเปล่ามา
แล้วสุดท้ายใครได้ครองบัลลังก์เหรอต้องไม่ใช่ธิดาองค์เล็กแน่
ใช่เป็นธิดาองค์เล็กนั่นเพราะว่ามีเพียงแค่ธิดาองค์เล็กที่มีความซื่อสัตย์
ชี่ชี่พูดถูกเผงเพราะราชินีเห็นดอกไม้แห่งความซื่อสัตย์ที่สวยที่สุดบนตัวธิดาองค์เล็กยังไงล่ะ
เยี่ยมเลยคนที่มีความซื่อสัตย์ใครๆก็ชอบ
อืมเพื่อให้ทุกคนได้เห็นความสำคัญของการเป็นคนซื่อสัตย์จึงได้ปั้นดอกไม้แห่งความซื่อสัตย์แสนสวยยังไงล่ะปุนปุน
ความจริงแล้วหนูเป็นคนที่ทำรูปปั้นดอกไม้แตกเองค่ะ
ชี่ชี่เป็นความจริงเหรอจ๊ะ
มีผึ้งตัวหนึ่งมาเกาะดอกไม้แห่งความซื่อสัตย์นั่นหนูอยากปกป้องดอกไม้เลยไล่มันไปคิดไม่ถึงว่าจะปัดดอกไม้ตกแตกคุณอาแอนดี้หนูขอโทษด้วยพวกคุณยกโทษให้หนูได้ไหมคะ
ได้อยู่แล้วก็เพราะซี่ซี่เป็นเด็กที่ยอมรับผิดอย่างกล้าหาญ
แล้วทุกคนล่ะ แต่ว่ารูปปั้นดอกไม้แตกแล้วค่ะ
ไม่มีอะไรสำคัญกว่าหัวใจที่เปี่ยมด้วยความซื่อสัตย์อีกแล้ว
ถูกต้องจ้ะพวกเรามาเป็นเด็กที่ซื่อสัตย์และกล้าที่จะยอมรับผิดกันค่ะนะ
พวกเราก็เป็นเด็กที่ซื่อสัตย์
อืม
ถูกต้อง
ยอดเยี่ยมรอยยิ้มของเด็กๆมีผมเป็นผู้ปกป้องปุนปุน สถานีเกร็ดความรู้เฮ้
เด็กๆทุกคนความซื่อสัตย์เป็นคุณธรรมที่ทุกคนพึงมี คุณธรรมข้อนี้สะท้อนอะไรกันบ้างนะ สะท้อนถึงจริงใจเป็นมิตรไม่พูดโกหกและกล้ายอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำ
ถูกต้องเราทุกคนเป็นเด็กดีและยังมีจิตวิญญาณที่สวยงามด้วย
วันนี้หมดเวลาอีกแล้วล่ะจ้ะบ๊ายบายนะคะทุกคน
บ๊ายบายนะทุกคน ตอนที่หก ปลูกต้นไม้
วันนี้เรามาดูกันว่าพวกปูปูจะเจอกับเรื่องอะไรบ้าง
อรุณสวัสดิ์นะเด็กๆ ทุกคนขึ้นรถเถอะปูนปูน
ขึ้นรถขึ้นรถ
ทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
สกูบัสปูปูเดินทางอย่างปลอดภัยปูนปูน
ว้าว อากาศมีกลิ่นหวานหอมโชยมาด้วยล่ะ
คุณครูแซนดี้ คุณแม่บอกว่าต้นไม้ปกป้องสภาพแวดล้อมจริงหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วเดซี่ นอกจากจะช่วยฟอกอากาศแล้วนะ ยังป้องกันดินกลายเป็นทราย และเหตุดินถล่มด้วยนะจ๊ะ
คุณครูแซนดี้ ดินถล่มคืออะไรเหรอฮะ
โดบี้ ถ้าพื้นดินไม่มีต้นไม้ปกป้อง ทีนี้พื้นดินก็จะพังทลายง่าย มันอันตรายมากเลยนะ
ผมรู้แล้ว ปลูกต้นไม้ให้เยอะๆ ดินจะได้ไม่ถล่ม
เป็นยังไงทุกคนอยากปลูกต้นไม้หรือเปล่าจ๊ะ
อยาก
ฮะ งั้นฉันจะขอปลูกต้นแอปเปิลให้มากๆหน่อย ต่อไปฉันก็จะไม่หิวแล้ว
แคนดี้คิดแต่จะกินนะเราอะ
แอปเปิ้ล ทีมรบไดโนเสาร์ก็จะปลูกต้นไม้เยอะๆให้ล้นภูเขาไปเลยล่ะ
เราคือทีมรบไดโนเสาร์ปลูกต้นไม้
ฉันเข้าใจแล้ว งั้นพวกเรามุ่งหน้าไปสวนป่ากันเลย สคูบัสปูปูมาถึงอย่างปลอดภัยปูนปูน
เด็กๆทุกคนเตรียมตัวลงรถนะจ๊ะ
ทราบแล้วค่ะคุณครูแซนดี้
เย่เย่เราถึงแล้ว
ค่อยๆเดินไม่ต้องรีบนะจ๊ะ
วันนี้ขอให้ทุกคนสนุกสนานนะ
โอ้ขอบคุณมากนะ
ไว้เจอกันใหม่นะเด็กๆ
เจอกันนะปูปู
เด็กๆที่น่ารัก งั้นเรามาเริ่มภารกิจปลูกต้นไม้กันเถอะจ้า
เริ่มกันเลย
โดบี้เรามาแข่งกันไหมว่าใครปลูกเร็วกว่ากันคิดว่าไง
ไม่มีปัญหาเพื่อนบ๊อบบี้แข่งก็แข่งสิ
แต่ว่าคุณครูแซนดี้แล้วเราจะปลูกต้นไม้กันยังไงคะ
ให้คนที่แสนฉลาดและแสนน่ารักอย่างครู สอนพวกเธอกันแล้วกันนะจ๊ะ
ดีค่ะ
ก่อนอื่นเราใช้พลั่วขุดหลุม จากนั้นนำต้นกล้าวางในหลุมที่ขุดไว้
นี่ใครเร็วพวกเรารีบปลูกแซงหน้าพวกเขาเร็ว
ฮะแต่บ๊อบบี้คุณครูแซนดี้ยังสาธิตไม่จบเลยนะ
ไม่ไม่สนแล้วเราจะแพ้พวกโดบี้ไม่ได้นะ
ดีขั้นต่อไปก็คือการรดน้ำแต่อย่ารดมากเกินไปนะจ๊ะเพราะดินตรงนี้ค่อนข้างร่วนถ้าน้ำมากจะทำให้พื้นดินทรุดตัวลงได้
พวกเราทราบแล้วครับ
คุณครูแซนดี้
จากนั้นต้นไม้ก็จะฟอกอากาศให้มีกลิ่นหอมหวานแล้วล่ะ
ฮะ
แอบดูเธอตดเหม็นฉันมัดเลย
ไม่ไม่ฉันเปล่าตดนะ
เป็นก้อนอือนี่เอง
ทีมรบไดโนเสาร์ปลูกต้นไม้ลงมือได้บ๊อบบี้วิธีที่คุณครูแซนดี้สอนเราเมื่อกี้น่ะนายฟังเข้าใจหรือเปล่า
โอ้ยไม่มีปัญหาเชื่อมือฉันได้
เออ
นาย
นายบ๊อบบี้ใคร
พวกโดบี้นี่นะ
อยู่เดี๋ยวนี้อยู่เดี๋ยวนี้ เฮ้อทางนี้น่ะเป็นที่ของเรานะโดบี้พวกนายไปปลูกทางโน้น
บ๊อบบี้แบบนี้ไม่แฟร์ ที่ดินของพวกนายสะอาด แต่ที่ของเรามีแต่ก้อนอึวัวเต็มไปหมดเลยอะ
เบ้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 เราเป็นคนเลือกก่อนเราก็มีสิทธิ์ก่อน
หยุดนะเราไม่ยอมแพ้หรอก
เร็วพูดได้ใหญ่อีกหน่อยเฮ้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 ยนี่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 เฮ้ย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 
เฮ้ยโอ้อะไรของนาย
นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่
จะแพ้ทีมรบไดโนเสาร์ไม่ได้เฮ้ยแพนดี้เราต้องกำจัดอือพวกนี้
โดบี้ดูนี่สิอือก้อนใหญ่ชะมัดเลย
โอ้ย
อ้าว โดบี้อย่าโยนสีสัวสิ โดบี้อย่าซีซัวโยนอื่นจะได้ไหม
เร็วเร็วพูดได้ใหญ่อีกหน่อย ปลูกทีละต้นไม่ทันใจเด็กงั้นปลูกพร้อมกันซะเลย สำเร็จแล้ว อ้าวเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ห้ามแพ้ทีมรบไดโนเสาร์เชียวนะ
แย่แล้วตามเราทันแล้ว
เย้
ว้าวคนเก่งของครู ปลูกเสร็จก็รดน้ำได้ต่อไปต้นไม้ก็จะโตขึ้นแล้ว
จริงด้วยเราต้องรดน้ำ
กัปตันบ๊อบบี้เธอจะไปตักน้ำ
อืม เหนื่อยหน่อยนะพลทหารคาย เฮ้ย ยังไม่พอไปตักมาอีก
กัปตันบ๊อบบี้น้ำมาแล้ว
เฮ้ย ยังต้องการน้ำอีกหลายถังเลย ฮ่าฮ่าครั้งนี้ไม่มีปัญหาแล้วอาจารย์แซนดี้เราปลูกเสร็จแล้วฮะ
จริงหรือเปล่าเนี่ยเร็วจังเลย <laughs> ว้าวเออฮะ
ดูเป็นยังไงบ้างฮะเราชนะแล้วล่ะ
อ๋อตายแล้ว ครูสงสารต้นอ่อนของครูจังเลย
ไม่นับไม่นับ พวกนายปลูกน่าเกลียดเวอร์จะบอกชนะได้ยังไง
เย้
ฉันไม่สนยังไงทีมรบไดโนเสาร์ก็ชนะ อะอะบ๊อบบี้ใคร ดูดินใต้เท้าพวกเธอสิ
บ๊อบบี้คาย บ๊อบบี้คาย เดบี้แพนดี้ตรงนี้เสี่ยงทุกคนอย่าเข้ามาใกล้นะ
คุณครูแซนดี้ฮะ
บ๊อบบี้คายจับกิ่งไม้เอาไว้นะครูจะดึงพวกเธอขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยไม่ถึงเฮ้ย
แซนดี้
คุณครูแซนดี้
คุณครูแซนดี้เท่านี้พอได้ไหมฮะ
ฮะ
เย้ยเย้
กดเรียกปูปู
อาฮ่า เฮ้ยฉันมาแล้ว
ปูปูบ๊อบบี้แล้วก็คลายพลัดตกลงเขาไปแล้วน่ะ
เข้าใจแล้วกูบัสปูปูเริ่มภารกิจปูนปูน
ซีโนถังพร้อมใช้เครื่องเปลี่ยนร่างนาโน GOGOBUS ปูปูเปลี่ยนร่างได้
ทั้งบ๊อบบี้และคายตกลงไปที่ด้านล่างเขาต้องรีบช่วยด่วนควรเรียกใช้โหมดรถดับเพลิง ปูปูแปลงร่าง กัปตันทีมดับเพลิงปูปูปฏิบัติการ
กัปตันทีมดับเพลิงปูปู
ปูปูจ้ะบ๊อบบี้แล้วก็คลายตกลงเขาไปข้างล่างแล้ว
คุณครูแซนดี้ไม่ต้องห่วงกัปตันทีมดับเพลิงปูปูจะกู้ภัยด่วนปูนปูนเริ่มการตรวจจับตำแหน่งของบ๊อบบี้และคาย
อยู่ตรงนี้ ช่วยพวกเราด้วย
ฉันจะรีบไปช่วยเดี๋ยวนี้ล่ะปูนปูน
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอปูปู
เครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะทำงานดินแถวนี้กลายสภาพเป็นทะเลทรายบวกกับที่บ๊อบบี้รดน้ำมากเกินไปพอเราเข้าไปใกล้พื้นดินจึงถล่มแต่ถ้าอยู่ห่างๆเอ๊ะ อ้าคิดออกแล้วคุณครูแซนดี้ช่วยผมอีกแรงได้ไหมครับ
ได้เลยจ้ะกัปตันปูปู
คุณครูแซนดี้ช่วยผมกะระยะตำแหน่งของบ๊อบบี้กับคายทีนะครับมุนปูน
ปูปูจ้า
อยู่ตรงนี้
บันไดหนีไฟมัลติฟังก์ชันเลื่อนตาม
นี้บ๊อบบี้
เราอยู่นี่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้อ่ะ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 ตรงนี้จะถล่มแล้ว
บ๊อบบี้คายยื่นมือมาให้ครูเร็วเข้า
เฮ้ย เฮ้ย
ฮ่าแย่แล้ว ทำการสลับโหมดบันไดดับเพลิงแขนกล
ปูปูจ้า
อั
นตรายอันตรายพื้นดินกำลังจะถล่มอีกครั้ง
แย่แล้วฉันต้องหาตัวช่วยแล้วอ่ะ เอ๊ะหาเจอแล้วปุนปุน พร้อมยิงสายเคเบิล วัวน้อยต้องพึ่งนายแล้วปุนปุน วัวน้อยสู้เขาเลยพวก สำเร็จแล้วล่ะ
รอดตายแล้วเรา
นี่บ๊อบบี้คาย พวกเธอเล่นซนเกินไป ต่อไปอย่าใจร้อนอีกนะ อันตรายรู้ไหม
คุณครูแซนดี้ครับผมขอโทษผมสำนึกผิดแล้ว
ขอบใจนะเจ้าวัวน้อย ว้าวมันอึนี่เอง สถานีเกล็ดความรู้เฮ้
เด็กๆทุกคนจำเอาไว้นะคะการทำงานให้สำเร็จเราจะใจร้อนไม่ได้เด็ดขาด
คุณครูแซนดี้แล้วเราต้องทำยังไงมันถึงจะสำเร็จครับ
อันดับแรกเลยต้องรู้วิธีทำเรื่องนั้นๆจากนั้นก็ค่อยๆทำตามขั้นตอนอย่างระมัดระวัง ไม่ทำเพราะคึกคะนองเราควรต้องใจเย็นด้วยนะจ๊ะ
เด็กๆทุกคนขอแค่พวกเราตั้งใจทุกสิ่งที่ทำก็จะออกมาดีเองนะปูนปูน
วันนี้หมดเวลาแล้วล่ะจ้าบ๊ายบายนะทุกคน
ลาก่อนนะทุกคน
ไปโรงเรียนด้วยกันโลกข้างหน้าใบใหญ่กำลังคอยเธออยู่ วิ่งรถเต้นยังมีความสุขทุกวันทุกปัญหาที่เจอทั้งหมดหายไป อยู่ที่นี่ ฉันอยู่นี่ทุกคนอย่าตกใจ รีบไปทันใด รีบมาในทันทีพวกเราปลอดภัยเพราะมีเธอคอยคุ้มครองหนทางข้างหน้าไม่เคยหวั่น